ภาพยนตร์เรื่อง In a Better World หรือ Heaven จากประเทศเดนมาร์กบอกเล่าเรื่องราวของสองครอบครัวที่มาพบกัน จากมิตรภาพพัฒนาไปสู่สิ่งที่เกินขอบเขต ผลงานโดยซูซานบายเออร์เรื่องนี้เพิ่งจะไปคว้ารางวัลลูกโลกทองคำในสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศมาหมาดๆและล่าสุดก็ยังเป็นหนึ่งใน เก้า ผลงานที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบที่ สอง ในสาขา Best Foreign Language Film ของเวที Academy Award หรือออสการ์ครั้งที่ แปดสิบสาม ซึ่งมาจากการคัดเลือกจากกรรมการรอบแรกกว่า สองร้อยห้าสิบ คน อันเป็นสมาชิกของสถาบันศิลปะและวิทยาการภาพยนตร์แห่งสหรัฐอเมริกา ผู้จัดเวทีออสการ์นั่นเอง คัดจากทั้งหมด หกสิบหก เรื่องเลือก หก เรื่องที่มีคะแนนสูงสุดผ่านเข้ารอบ ก่อนที่คณะกรรมการระดับสูงจะประชุมหารือเลือกอีก สาม เรื่องที่มีความพิเศษ และอาจถูกมองข้ามจากรสนิยมหัวอนุรักษ์ของคณะกรรมการส่วนใหญ่ เพื่อเข้ารอบต่อไปค่ะ โดยนอกจากหนัง In the Better World จากเดนมาร์กแล้วใน เก้า เรื่องผ่านเข้ารอบปีนี้ยังมีผลงานเรื่องโคกุฮากุ หรือ Confession จากประเทศญี่ปุ่น หนึ่งเดียวจากภูมิภาคเอเชียผ่านเข้ารอบกับเรื่องราวของครูสาวโยโกะโมริงุจิ ที่วางแผนฆาตกรรมนักเรียนของตัวเอง เพราะคิดว่าเป็นคนวางแผนฆ่าลูกสาวของเธอ เรื่องนี้นำแสดงโดยดาราสาวทาคาโกะมัตสึที่คุ้นหน้าคุ้นตาคอซีรีส์และหนังแดนประดิบในไทยเราอย่างแน่นอน โดยเมื่อปีที่แล้วนั้นสาวคนนี้ก็เพิ่งจะกวาดหลายรางวัลเกียรติยศบนเวทีภาพยนตร์ไปจากบทบาทในหนังย้อนยุค เรื่องราวของภรรยานักสู้ของนักเขียนขี้เมาแถมยังเจ้าชู้ในเรื่องวิยงโนะซึมะ และญี่ปุ่นนั้นก็ยังเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันเก้า ในสาขาหนังต่างประเทศบนเวทีออสการ์จากผลงานหนังเรื่อง Departure หรือโอกุริบิโตะ หนุ่มนักเชลโลที่ผันตัวไปเรียนเป็นสัปเหร่อที่ได้สร้างความประทับอกประทับใจกับผู้ชมมาล้นหลามแล้วทั่วโลกค่ะ และอีก เจ็ด เรื่องที่เหลือของหนังที่ผ่านเข้าสู่รอบ สอง ก็ยังมีผลงานเรื่อง Beautiful อีกตัวเต็งจากเม็กซิโก ซึ่งเป็นผลงานล่าสุดโดยผู้กำกับอเลฮันโดร กอนซาเลส อินาริตู ที่ได้ดาราดีกรีออสการ์ว่าที่คุณพ่ออย่างฮาเบียร์บาเดม มารับบทพ่อที่ยอมแม้ทำผิดเพื่ออนาคตของลูก ในวาระสุดท้ายของชีวิต ขณะที่เรื่อง Life Above All จากแอฟริกาใต้เล่าเรื่องราวแม่ลูกในสังคมยุคใหม่ในประเทศแอฟริกาใต้ เรื่อง Indencies จากแคนาดาเป็นการเดินทางของพี่น้องฝาแฝดสู่แดนตะวันออกกลาง หลังการตายของแม่และทั้งคู่ได้ค้นพบความจริงที่ไม่คาดฝัน เรื่องอลาลอยหรือ Outside the Law ดราม่าจากอัลจีเรีย เรื่องราวของชาวอัลจีเรียเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่อง Dogtooth ผลงานจากกรีซเป็นเรื่องราวของสามวัยรุ่นที่ถูกกักอยู่ในดินแดนโดดเดี่ยวห่างไกล และที่นั่นก็อาจจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกด้วย ตัวแทนจากประเทศสเปนเป็นเรื่อง También la lluvia เรื่องราวของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส นักสำรวจอิตาเลียนผู้ค้นพบทวีปอเมริกาที่ได้กาเอลกาเซียเบร์นาวจาก The Motorcycle Diaries นำแสดง รวมทั้งเรื่อง Simple Simon ผลงานจากประเทศสวีเดน เรื่องราวของไซมอนหนุ่มอายุ
Sam gillar Simon, matlagning och lakrits.
สิบแปด ที่ป่วยด้วยอาการแอสเพอร์เกอร์ซินโดรมซึ่งคล้ายกับโรคออทิสติก
Sam gillar inte hundar, senap och matematik.
ทุกอย่างในชีวิตของเขาจะต้องเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็นอยู่เสมอ แต่แล้วเมื่อแซมผู้เป็นพี่ชายซึ่งคอยดูแลเขาเกิดผิดปกติไปไม่เหมือนเดิมเพราะอาการอกหัก ไซมอนจึงต้องปฏิบัติการตามหารักใหม่ให้กับผู้เป็นพี่ จะได้กลับมาสดใสเข้มแข็งได้เหมือนเดิม
Du måste träffa min bror. Han säger att motsatser attraherar varandra och ni är varandras motsatser.
Heter Jennifer.
Jag, jag gillar inte att ta på folk.
Men gud vad söta! Vad gör du?
Du rörde
ซึ่งทั้ง เก้า เรื่องเข้ารอบนี้จะถูกคัดให้เหลือ ห้า เรื่องสุดท้าย โดยคณะกรรมการรับเชิญพิเศษ สามสิบ คน ที่จะร่วมชมทั้ง เก้า เรื่องในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคมนี้ ก่อนจะมีการประกาศหนังที่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย ร่วมกับโผผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาอื่นๆทั้งหมดพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม และหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนเราก็จะได้ทราบว่าหนังเรื่องไหนและใครจะเป็นผู้คว้ารางวัล Academy Award หรือออสการ์ครั้งที่ แปดสิบสาม กันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ตามเวลาท้องถิ่นหรือในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ตามเวลาในไทยต่อไปค่ะ